สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ Multi Tool นะครับ รุ่น TM30DWYEX3 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Multi Tool นะครับ แบบไร้สาย 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้ในกล่องเราก็จะมานะครับ แบต2ก้อน ที่ชาร์จ 1 นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ เราก็จะมาดูอุปกรณ์มันนะครับ ก็จะมีชิ้นแรกเลยก็นี่ตัวนี้ตัวจับกระดาษทราย เราก็จะมีกระดาษทรายให้นะครับเป็นกระดาษทรายหลังสักกระดาษนะครับ เบอร์ 60 เบอร์ 150 พวกนี้ก็สามารถถ้าหมดก็ซื้อเพิ่มเติมได้ ตัวนี้นะครับก็เป็นงานเซาะร่องกระเบื้องนะครับจะใช้คมที่เป็นเฮดตรงนี้นะครับทำงาน2ตัวนะครับ2ไซส์ไซส์เล็กกับใหญ่ พวกงานปูนนะครับ ตัดร่องยาแนวอะไรพวกนี้ก็จะใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกแบบนะครับ ตัวนี้ใบตัดกลมนะครับสองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีงานสำหรับงานไม้ นี้งานเหล็กนะครับ มันจะเขียนว่าไม้และเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับงานไม้ จะมี hardwood ไม้เนื้อแข็งกับไม้ธรรมดานะครับฟันจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวนี้สำหรับงานเหล็กครับพวกงานตัดทองแดงหรือตะปูนะครับพวกนี้ ส่วนอีกชิ้นนี้ก็คืองานพวกงานซิลิโคนตัดยางนะครับ ตัวนี้จะเรียบ หลักการทำงานของเครื่องครับง่ายๆครับ ตัวนี้เป็นระบบสั่นนะครับ ไม่ใช่หมุนกลมๆนะครับ เวลาใส่ ถอดก็เอาตัวเย็บออกมาก่อนนะครับ ตอนวางนะครับก็จะมีร่อง ใส่ วางให้ตรงร่องปุ๊บ เสร็จแล้วก็ขัน ให้แน่นนะครับ ถ้าเปิดเครื่องมาเนี่ย ใบมันจะทำการสั่น 3.2 องศานะครับ ในการสั่น ให้นึกสภาพเหมือนกับเราใช้เลื่อยฉลุหรือเลื่อยมือครับ เวลาเราตัด มันจะเป็นท่านี้ ฉะนั้นการใช้งานพวกนี้ก็คือใช้ระบบสั่น ฉะนั้นชิ้นงานเนี่ยมันจะมีแนวระนาบกับพื้นตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานกับบนโต๊ะเนี่ยมันสามารถวางท่าไปอย่างนี้แล้วก็ตัดชิ้นงานไปได้เลย สมมุติว่าเรามีเสาอยู่งี้นะครับ เราจะตัดขอบอย่างเงี้ยเซาะเข้าไปเนี่ยครับ มันจะทำงานง่าย หรือจะตัดพวกร่องฝ้าอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ใบตัวตัดพวกนี้นะครับแต่พวกตัดเนี้ยแล้วก็แทงเข้าไปที่ชิ้นไม้เลย แล้วมันก็จะเจาะลงไปเพราะมันเป็นการสะบัดฉะนั้นมันก็จะเป็นงานต่อเติมหรือทำเตาปลั๊กไฟเงี้ยเราจะเจาะปูเนี้ยเราก็ใช้พวกนี้เจาะเป็นช่องเป็นช่องจะใช้พวกนี้เจาะ เพราะว่าถ้าโดยปกติถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้อันดับแรกเลยที่เราจะใช้ก็คือสว่านเจาะนำ เสร็จแล้วเราก็จะใช้จิ๊กซอว์หรือใบเลื่อยเนี่ยครับแทงเข้าไปตรงรูสว่านแล้วก็เลื่อย ส่วนตัวนี้ไม่ต้องตัวนี้ก็คือ กดเอียงเลย ถ้าเราต้องการองศาเราก็สามารถปรับ เพราะเราไม่ท่านี้เราไม่ถนัดเราก็ปรับเลยคลายออกมานิดนึง ถ้าสมมุติเราจะปรับจากตรงๆนะครับ มาตรฐานเราคลายออกมาปุ๊บเราก็มาเลือกเอาว่าเราจะอยู่ เอามุมไหน อย่างนี้แล้วก็ขันเราก็กลายเวลาเราทำงานแล้วก็อยู่ท่านี้แหละคือก็เราเลือกเอาว่าเราจะเฉือนอยู่ทางไหนแล้วมันสามารถปรับได้นะครับวนได้เรื่อยๆฉะนั้นจะเป็นงานพวกงานเฟอร์นิเจอร์หรืองานตกแต่งภายในซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นงานเฉพาะนะครับ หรือถ้าจะใช้เป็นกระดาษทรายอย่างนี้ แล้วก็ถอด มันก็จะกลายเป็นเครื่องขัดกระดาษทรายแบบสั่น ก็สามารถใช้งานได้แหละ ปรับความเร็วรอบเอานะครับถ้าชอบ ส่วนรูนี่ก็สำหรับรูเก็บฝุ่นถ้าต้องการอุปกรณ์เสริมในการดูดฝุ่นก็ต้องซื้อแยกต่างหากนะครับเพราะเวลาสะบัดพวกนี้เหมือนมันขูดปุ๊บเนี่ยรูพวกนี้มันจะเหมือนจะเก็บเศษ ในกรณีที่เราแบบมีเครื่องดูดฝุ่นเราก็จะซื้ออุปกรณ์เสริมมาครอบตรงนี้ เพื่อจะดูดฝุ่นออก หรือถ้าไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรก็จะเพียวไปได้เลยแล้วตัวมีดในพวกนี้นะมีให้เลือกอีกหลายแบบเลยใช้ได้กับทั้งตัว18โวลต์หรือ12โวลต์ถ้าเป็น Multi Tool ใบเหมือนกันหมด ข้อสำคัญนะครับดูอีกนิดนึงนะพวกใบพวกนี้จะเห็นลักษณะภายนอกคล้ายๆกันให้ดูคำว่าไม้กับเหล็กให้ดีนะครับ ไม่งั้นใช้งานผิดประเภทคุณเอาใบตัดไม้ ไปตัดโลหะเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย ฟันมันจะหายไปทันทีเลย มันไม่เหมือนกับเหล็ก แยกเก็บได้แยกครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปนเพราะถ้ายิ่งใช้ไปนานๆเนี่ยตัวรางตรงนี้มันหายลายมันหายเนี่ยจะแยกไม้กับเหล็กไม่ออกเลยต้องระวังนะเก็บแยกเอาครับสำหรับวันนี้ผมก็จะแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้สวัสดีครับ